สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับรายการ Bam Review กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับนี้เราก็มีการ์ด Battle Spirit นำมารีวิวกันเหมือนเดิมนะครับ โดยที่ผมนำมารีวิวในครั้งนี้ก็คือเป็นชุด SDศูนย์สี่ และ SD05 นะครับ ปล่อยออกมาก็คือชุดแดงขาวแล้วก็ม่วงนะครับ แล้วก็จะนำมารีวิวกันทั้งสามสีกันเลยในวันนี้ครับ ส่วนตัวผมขอนำเสนอเด็กสีแดงก่อนดีกว่านะครับ สำหรับชุดนี้ครับก็คือเป็นชุด High Ranker Deck นะครับ โดยมีชื่อชุดว่า Sieg Evolution Revolution นะครับ ก็เป็นรูปหน้ากล่องดันนะครับ ข้างหลังก็คือบอกการ์ดบางส่วนที่แถมก็คือ X Rare ครับจำนวนห้าใบกันเลยนะครับ แถมกันคุ้มค่าเลย มี Sig Zone Feed นะครับ Sig Catastrophe แล้วก็ Sig Freeden แล้วก็ Sig Crimson อีกสองสีนะครับ นี่ก็คือรายชื่อการ์ดที่อยู่ในชุดนี้นะครับ แล้วก็มาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่า นี่ก็เป็นสนามเล่นนะครับ เราก็ไม่สนใจวางไว้ก่อน นี่ครับ เป็น Sig Zone Feed อยู่ด้านหน้ากล่องเลย ก็ในชุดนี้จะมีทั้งสิ้น สี่สิบสอง ใบนะครับ โดยมี X Rare ก็จำนวน ห้า ใบอย่างที่บอก นี่ก็เป็น Sig Zone Feed ส่วนนี้ก็เป็น Sig Freeden แบบ Art นะครับ โดยแบบเก่าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างนี้นะครับ ก็ดูสวยงามไป ชุดนี้จะเป็นชุดรวมการ์ดชุดเก่าๆมาไว้ในเด็คเดียวนะครับ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเด็คสีแดงนะครับ ก็มีการ์ดซ้ำๆอย่างนี้มาให้ นี่ก็ตั้งแต่ชุด BS ศูนย์หนึ่ง กันเลย มีตัวลดค่าร่ายอย่างนี้มาให้ด้วย นี่ครับ ซีคคาถาโทบอีกสองใบ ซีคเข็มสันแบบไม่ฟอยล์นะครับ นี่ก็เช่นกัน ส่วนนี้ก็เป็นเม็ดคอครับ ชุดนี้ก็จะมีคูปองแถมมาให้เช่นเคยครับ แต่เป็นคูปองแบบใบเดียวสามารถแลกได้เลยนะครับ เก็บชุดเดียวในกล่องแล้วก็ส่งไปแลกได้ การ์ดที่จะได้มาก็เป็น ซีคคาถาโทบนะครับ แต่เป็นแบบฟอยล์นั่นเอง ผมก็แลกมาแล้ว อืม ก็ดูสวยงามนะครับ นะครับ เราก็จบกับสีแดงไปแล้ว มาดูสีต่อไปกันเลยดีกว่า อ่าครับ เราก็มาต่อที่ชุดสีม่วงกันดีกว่า ชุดนี้ชื่อชุดว่า Dead Cross Boot นะครับ ก็มี X Ram ให้เจ็ดใบกันเลย เป็นสายเน้นถอดคอแล้วก็เพิ่มคอเด็กตัวเองนะครับ หน้ากล่องก็เป็น X Rare Desperado นะครับ แบบเวอร์ชัน Art อีกเช่นกัน โดยตัวเก่าผมก็มีอยู่นะครับ ก็ดูสวยงาม นี่ก็เป็น Death Taurus นะครับ สำหรับคูปองในกล่องนี้ที่แรกก็เป็น Death Taurus นั่นเอง แต่เป็นเวอร์ชัน Art ครับ เป็นแบบฟอยล์ เช่นเดียวกันกับตัวนี้ โดย Death Taurus เวอร์ชันปกติจะเป็นแบบอยู่ในกรอบนะครับ ก็เป็นเน้นสายม่วงเขียวนะครับ ก็มีการ์ดดีๆมาให้ การ์ดซ้ำ แล้วก็มีการ์ดสีแดงมาด้วย ก็มีพวกควิกอย่างอาร์เมนบอกมาให้นะครับ นี่ก็คือดุคิงทารัสนะครับ เวอร์ชัน art ทะลุจอ โดยเวอร์ชันปกติก็เป็นเช่นนี้ครับ ก็ซิกคิมสันแบบไม่ฟอยล์นะครับ เดเพโรโดแบบไม่ฟอยล์ แล้วก็ซิกคิมสันไม่ฟอยล์อีกตัว ชุดนี้ก็มี สี่สิบสอง ใบเหมือนกันนะครับ ไปดูชุดต่อไปกันดีกว่า ชุดต่อมาก็เป็นชุด SDศูนย์ห้า นะครับ สีขาว ชื่อชุดว่า Arm Machine Deity Diamond นะครับ ก็เป็นเทพจักรกล นี่ครับ มีเอ็กแรมาให้ห้าใบ และเทพจักรกลสามตัวนี้ครับ ข้างหน้าก็เป็นราชันผู้กล้า พายุหิมะหวานนะครับ เป็น master rare ของชุดเก่า ต่อมาก็เป็นจักรกลยักษ์ทอครับ เวอร์ชัน art แบบทะลุจอ ซึ่งผมก็มีเวอร์ชันเก่าอยู่ รูปภาพดูคล้ายๆกันครับ สำหรับคูปองในชุดนี้ก็แลกจักรกลยักษ์ทอครับ เป็นแบบ art foil นะครับ ก็เก็บคูปองคูปองเดียวนะครับ แลกได้เลย ต่อมาก็เป็น วาฮารันนะครับ เวอร์ชัน อาร์ เช่นกันทะลุจอ นี่คือแกนบอร์เดน แบบไม่ฟอยล์นะครับ ก็มี Brave promo มาให้ด้วยครับ Brave เงินชิลดากอนนะครับ สองใบ เม็ดคอกระดาษ นะครับ ก็จบกันไปกับการรีวิว ชุด SDศูนย์สี่ และ SDศูนย์ห้า ทั้งสามกล่องครับ ก็สามารถหาซื้อได้ ทางเว็บไซต์แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะครับ โดยตอนนี้ผมก็ยังไม่พบในเซเว่นนะครับ ในเซเว่นไม่มี เซเว่นทางเซเว่นน่าจะออกชุด BS สิบสอง สิบสาม ออกมามากกว่านะครับ ชุดนี้ก็เลยไม่ได้ออกในเซเว่นแต่จะออกตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ก็ สำหรับที่ผมสั่งมาก็คือเป็นเพจทาง Facebook นะครับ Card Game and Toy โอสยามนะครับ ก็ไปดูกันได้ครับ ราคาถูกนะครับ